บอนสีนะคะ ทุกคนนะ ออกแล้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นะสีสวยมากเลยจ้ะบอนสีนะคะ นี่ออกแตกกิ่งมาหลายใบเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สีสวยมากจ้านะคะ สีชมพูเลยนะคะ ทุกคน นะคะ จากที่เขา ทดไปเนาะพอได้ฝนเขาก็จะแตกหน่อมาใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะบอนสีนะคะ นี่ข้างล่างก็ แตกกิ่งออกมานะใบกิ่งใหม่นะจ้าออกมาใหม่เนาะนะคะ สียังไม่มีสีชมพูเนาะ อันนี้พอใบแก่แล้วก็จะเป็นสีชมพูค่ะ นะคะ บอนนะคะ ทุกคน บอนสีจ้านี่ค่ะนะคะ แตกใหม่นะคะ ยอดเล็กๆก็ยังมีอยู่นะคะ นี่จ้ะ ตอนที่ใบเล็กๆนี่ยังไม่ออกสีชมพูเนาะ ยังไม่ออกจุดนะคะ นี่พอใบโตแล้วก็จะออกจุดแบบนี้ค่ะ เป็นสีนี้นะจ๊ะนี่คือโตเต็มที่นะคะ นะคะ อันนี้เขาเรียกไอ้ต้นอะไรนะลืมชื่อแหละนะปลูกนานจนลืมชื่อแล้วค่ะ บอนสีอันนี้นะคะ นี่สีสวยมากนะจ๊ะ พอก็โตเต็มที่เนาะสีชมพูนะ แต้มเป็นสีชมพูนะสวยค่ะ ตอนใบเล็กๆยังไม่มีแต้มนะจ๊ะ นะคะ บอนนะคะ บอนสีค่ะทุกคนเนาะ เริ่มแตกใบแล้วจ้า